Downside ของตลาดจริงๆผมมองว่ามีโอกาสจะเห็น 1,600 จุดหรือต่ำกว่าในช่วงไตรมาสที่ 4 อีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าถามว่าใครขายหนักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสถาบันในประเทศ ตั้งแต่เกิดสงครามการค้าขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นผลในเรื่องของเศรษฐกิจแล้ว GDP ถูกปรับลดลงประมาณ 2-3 ครั้งนะครับกำไรตลาดหุ้นไทยเนี่ยปีนี้เนี่ยถึงขั้นติดลบนะครับถึงขั้นติดลบเลย GDP หลายๆประเทศอ่อนตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ มันทำให้ตัวโฟลว์ต่างๆมันมีการโยกย้ายเงิน เพราะว่าการถือสินทรัพย์เสี่ยงเองเนี่ยไม่ได้เป็นจุดที่เรียกว่าหรือไม่ใช่เป็น return ที่ดีเหมือนเมื่อก่อน จะเห็นว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยผลตอบแทนทองคำเนี่ยของปีนี้เนี่ยขึ้นไปเกือบ 20% นะครับบอนด์นี่ก็ขึ้นไปไม่ต่ำกว่า 5% ขณะที่ว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยมันขึ้นแค่ประมาณ 3-4% เอง เพราะว่ามีการโยกเงินออก หนาหูมากในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่า จะมีการทำ IPO ของหุ้น AWC นะครับแล้วก็ จองซื้อหุ้นเพิ่มทุน GPSC 2 ตัวนี้รวมเงินเนี่ยจะต้องการเม็ดเงินที่จะเข้าไปในสู่ตัวเขาเนี่ยประมาณ 120,000 ล้านบาท สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยคือว่าการขายหุ้นที่เกิดที่ราคาหุ้นขึ้นไปมากๆ อย่างกลุ่มพวกโรงไฟฟ้าหรือว่ากลุ่มโทรศัพท์ ซึ่งเคยเป็นกลุ่มที่นำตลาดอยู่เวลานี้เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนเองเนี่ยกำลังระดมเงินสดของตัวเองอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงในอนาคต หรืออีกบางส่วนเนี่ยเพื่อจะไปลงทุนหรือว่าโยกย้ายอะไรต่างๆ ภายในช่วงครึ่งเดือนแรกสภาพคล่องน่าจะกลับมา แต่อย่าลืมนะครับการกลับมาของสภาพคล่องไม่ได้กลับมาหมด เนื่องจากว่าคิดง่ายๆ คือคนที่จองซื้อหุ้น AWC ไม่ได้ขายหุ้น AWC ออกมาทั้งหมดนะครับมันอาจจะออกมาบ้าง แต่ก็จะทำให้สภาพคล่องในตลาดมีเข้ามานะครับ ก็ถือว่าคงพอช่วย ซึ่งถ้าเกิดประมาณการแบบนี้แล้วเราน่าจะเห็นสภาพคล่องของตลาดหรือว่า ดัชนีเนี่ยมีการขยับตัวขึ้นในช่วง ผมเดาว่าน่าจะประมาณสัก ก่อนกลางเดือนตุลาคมน่าจะเห็น ถ้าเกิดสมมุตินะครับ สมมุติว่าตัวเศรษฐกิจของจีนเองไม่ฟื้น ตัวเศรษฐกิจของยุโรปไม่ฟื้นนะครับสหรัฐยังดีอยู่ อันเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าตัวจีนกับยุโรปมาถ่วงประเทศอื่น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเป็นกังวลเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะกระทบมาถึงตัวผลประกอบการของบริษัทในตลาดด้วยซึ่งปีนี้มันไม่ค่อยดีอยู่แล้ว มันจะยิ่งไม่ดีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น downside ของตลาดจริงๆผมมองว่ามีโอกาสจะเห็น 1,600 จุด นะครับหรือต่ำกว่าในช่วงไตรมาสที่ 4 อีกสักครั้งหนึ่งนะครับคีย์สำคัญเนี่ยก็คือตัวผลการเจรจาการค้าเป็นสำคัญ ปัจจุบันนี้เราเทรดบน forward PE ที่ประมาณสัก 1 เท่ากว่าๆนะครับถ้าเกิดคิดแล้วเนี่ย PE เนี่ย forward PE เราอยู่ที่ประมาณสัก 16.5 เท่า สมมุติว่า ตลาดหุ้นเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมา เรากระเถิบ PE หรือว่าเราชิป PE ลงมาเหลือประมาณสัก 16 เท่าเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัวเซตเองนั้นเนี่ยมีแนว support สำคัญถัดไปจาก 1,600 จุดเนี่ยก็จะประมาณที่ 1,580 จุดนะครับประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่าดัชนีจะลงไปถึงระดับ 1,540 กลางๆ เหมือนกับที่เคยลงไปในช่วงต้นๆนั้นนะเป็นไปได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้นเป็นไปได้น้อยนะครับ